ไปเลยไปเลยไปเลย นปชที่นี้แปลว่านายป่าช้าไอ้จับก็เลยไปเลย อย่าไปยุ่งกับการเมืองเลย ที่เกียจระเบิดกันไปเลยไปเลยไอ้นปช นานขึ้นขึ้นวัดทางดับโคกนะครับลูกหนูใหญ่ ไปเลยไปเลยไปเลยวัดแดงนะ โอ้ย นานเลยแดงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลย วัดใจไหนจำนาน ไปเลยไปเลย โอ้ยของสองของหนึ่งไม่มีเขาไม่ได้มา เจ้าข้าเจ้าก็ไปแล้วเว้ย ไปจุดเลยไปแล้วเว้ยปันขอแล้วเว้ยไปแล้วครับไปแล้วออกแล้วเว้ยโอ้ยไปเลย น่าจะแดงเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ มองรอเหมือนเทวดาเลยเทวดามาโปรดจุดนะครับจุดนะครับสามข้อไปแล้วเว้ย แอนมือตาตาตาราปทุมธานีจุดนะครับไปเลยไปเลยโอ้ย จุดหลวงพ่อจาตรีจุดเลยกันเนไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยเฮ้ยวันจะแก่เว้ยวันจะแก่เว้ยโอ้ยวันโอ้ยแหกแหกโอ้ยไม่ใช่แตก เดี๋ยวแล้วแสง ไปเว้ยไล่ไปเลยเว้ยไปเว้ยไปเว้ย